วันนี้เชฟหาเมนูที่กินกับน้ำลำไยสักหน่อยนะครับ เมนูนี้เลยครับ น้ำตกหมูครับ น้ำตกหมูแซ่บๆ เนื้อนุ่มๆนะครับทำกินกันเองได้ที่บ้านเลยครับ นำเนื้อหมูมา 500 กรัมครับ เชฟเลือกใช้เป็นสันคอหมูนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสอีก 1 ช้อนชาครับโรยลงไปทั่วๆนะครับ แล้วก็ทาเขาให้มีรสมีชาติขึ้นมาหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีก 1 ช้อนโต๊ะครับ ขยำให้คลุกเขาให้เข้าเนื้อให้หมดเลยครับ เนื้อหมูเรามีรสมีชาติขึ้นมาแล้วครับ หมักทิ้งไว้สัก 15 นาทีนะครับ สันคอหมูของเราก็จะมีความนุ่ม แล้วก็มีรสมีชาติขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็นำลงไปทอดในกระทะเลยครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ ทอดไปเรื่อยๆ ทีละด้านนะครับ เอาให้เกรียมๆหน่อยนะครับ บางทีหั่นหนาไปข้างในอาจจะไม่สุกก็ได้นะครับ ลองเช็คดูก่อนด้วยนะ เมื่อสุกเกรียมได้ที่ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วก็รอให้เขาเย็นตัวลงนิดนึงนะครับ ความฉ่ำความหวานเขาจะกลับไปอยู่ในข้างในหมู แล้วเราก็ค่อยมาหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หั่นขวางลายนะครับ แล้วก็จะทำให้หมูของเรานุ่มขึ้นไปอีกนะครับ ข้างในอาจจะแดงๆนิดๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเราจะเอาหมูเนี่ยไปรวนต่ออีกแล้วครับ มาเริ่มตั้งกระทะใหม่กันเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ ผงปรุงรสอีกเล็กน้อย คนให้ละลายให้หมดเลยนะครับ น้ำเริ่มร้อนแล้วก็เอาหมูของเราลงไปรวนได้เลยครับ อย่างที่บอกครับ เชฟจะเอามาหมูมารวนอีกทีหนึ่งให้สุกก่อนนะครับ หมูก็เริ่มสุกหมดแล้วนะครับ เชฟจะดับแก๊สแล้วมาปรุงรสชาติกันเลยครับ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครับ เชฟจะใส่พริกป่นไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ใครอยากเผ็ดกว่านี้ก็เพิ่มได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วอีก 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะครับ เราจะเริ่มคลุกๆให้ทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ เติมหอมแดงซอยและผักชีซอยลงไปนะครับ คลุกให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะครับ อาจจะโรยพริกแห้งเพื่อเพิ่มความเผ็ดเข้าไปข้างบนด้วยนะครับ เย็นนี้พ่อบ้านยังคิดเมนูอะไรไม่ออกก็เอาเมนูนี้เลยครับ เป็นเมนูที่ทำง่าย อร่อยแซ่บเวอร์เบอร์ตองกันไปเลยครับ